โอเค Hello คนดูในช่องแบมบูทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนปั้มทัวร์นาเมนต์ในโหมด ซี ซี ด้วยรูปแบบใหม่ใน patch ใหม่ล่าสุดนะครับทุกคน โดยทั่วไปเราจะใช้นิ้วในการกดออก แล้วทัวร์นาเมนต์จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่วันนี้เรามีรูปแบบใหม่ โดยที่เราจะใช้แอป Auto Click คือมันจะเป็นมาโครครับทุกคน ซึ่งแอปนี้มันจะทำงานตามที่เราได้ตั้งค่าไว้วนไปเรื่อยๆ แบบอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องใช้นิ้วกดอีกต่อไปนะครับ แอปนี้มันเหมือนมาโครที่ทำงานตามคำสั่ง โดยที่เราคลิกมันแค่ครั้งเดียว และมันก็จะทำงานตามคำสั่งที่เรากำหนดไว้อย่างต่อเนื่อง แต่ก่อนผมก็เคยปั๊มทัวร์นาเมนต์โดยแบบใช้นิ้วกด กว่าจะได้พันหนึ่งเนี่ยโคตรเหนื่อยครับทุกคน แต่พอผมได้ดูคลิปของช่องอื่น เขาก็ใช้แอปนี้ช่วยในการปั๊มทัวร์นาเมนต์ทำให้ง่ายขึ้น ผมเลยอยากแนะนำให้ทุกคนนำไปใช้ดูครับว่ามันง่ายจริงๆ ผมเพิ่งโหลดใช้เช้านี้ รู้สึกว่ามันปั๊มง่าย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรมันเลย ก็รอให้มันทำงานเองของมันนะครับ เอาละครับทุกคนมาดูวิธีการดาวน์โหลดและใช้แอปนี้กันเลยครับ สำหรับโทรศัพท์ Android นะครับ ทุกรุ่นเลย ให้กดเข้าที่ Play Store แต่สำหรับ iPhone ผมไม่รู้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Auto Click นะครับนี่ กดเข้าไปเลยล่าสุด สองพันยี่สิบ กดเปิดใช้งานนะครับ ติดตั้งก่อนนะครับ แล้วเปิดใช้งาน ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากเข้าแอปเรียบร้อยแล้วมันให้กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ แล้วมันจะปรากฏหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมา ให้กดเข้าที่ตรงกลางเลยนะครับ ปั๊บถ้าเรากดเสร็จมันจะปรากฏปุ่มสี่ปุ่มนี้ขึ้นมาแล้วเราก็เข้าเกมเลยครับทุกคน ปั๊บปั๊บพีระเป้าเป้าเป้า หลังจากเข้าเกมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนให้เข้าไปที่โหมด ซี ซี เลยนะครับ เข้าโหมด ซี ซี แล้ว เราก็กดบวกตรงนี้แล้วก็เลื่อน หนึ่งเข้ามาที่เริ่มเกมนะครับแล้วกดเข้าเริ่มเกม ต้องรอนิดนึง โอเคครับหลังจากเข้าเกมเรียบร้อยแล้วให้กดบวกอีกครั้ง แล้ว ลากเลขสองไปที่ตั้งค่าครับทุกคน หลังจากนั้นกดไปที่ตั้งค่าเพิ่มบวกอีก เอาเลขสามไปที่ออกสู่ล็อบบี้ครับ แล้วก็กดออกสู่ล็อบบี้เลยครับ แล้วก็เพิ่มเลขบวกอีก เอาหมายเลขสี่กดตกลงเลยนะครับทุกคน แล้วมันก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับทุกคน แบบแค่นี้เองครับวิธีการใช้งาน ไม่ยากนะครับทุกคนลองเอาไปทำดู การตั้งค่านะครับทุกคนแนะนำให้กดไปที่วิ่งไปเรื่อยๆเพราะว่า มันจะทำงานไปเรื่อยๆโดยที่เรา ไม่ต้องทำอะไร นี่นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย มาดูการทำงานของมันเลยครับ นี่ครับ มันจะกดเข้าออกเข้าออกเข้าออกเองไปเรื่อยๆ แค่นี้เราก็เอาโทรศัพท์ไปที่วางไปที่เย็นๆให้โทรศัพท์เรา เย็นมากที่สุดไม่ต้องให้โทรศัพท์ร้อนนะครับทุกคน เพราะว่าถ้าโทรศัพท์ร้อนเกินไปอาจจะมีผลต่อแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ก็ทิ้งมันไว้อย่างนี้นะครับทุกคน เราก็ไปทำอะไรก็ได้ แค่นี้มันก็ปั้มทัวร์นาเมนต์ให้เราเองแบบออโต้เลยนะครับทุกคน นี่ครับผมไม่ได้กดนะครับทุกคน มันกดเองอัตโนมัติครับ ก็ทิ้งมันไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวเรารอไปสักพัก แล้วเราจะดูว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากเท่าไหร่ ที่จริงแล้วผมก็ปั๊มตั้งแต่เช้าเลยนะครับทุกคนแล้วเพิ่งมาทำคลิปให้ทุกคนดู ผมตื่นแต่เช้าผมโหลดมาใช้เลย ถ้าทุกคนมีอะไรไม่เข้าใจหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับทุกคน เอาละครับ ก็ได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ มาดูว่าทัวร์นาเมนต์จะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับ มาดูดี นี่ครับของผมได้ สองพัน กว่าๆนะครับ ขนาดผมคนเดียวนะครับ ปั๊มใช้เวลาแค่นิดนึง ก็ได้เยอะมากนะครับทุกคน คิดดูถ้าคนทั้งแคนน่ะ ช่วยกันปั๊มมันจะถึงเท่าไหร่ ก็ขอจบคลิปแค่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ยาฮู ไปแล้วครับทุกคน
Kill.